เอาจริงๆไหมคุณอาจจะกำลังคิดนะครับว่าตัวเองไม่สำเร็จตัวเองล้มเหลวตัวเองเป็นคนที่ไม่เอาไหนหรือกำลังอาจจะรู้สึกแย่ๆกับตัวเองครับที่รู้สึกว่าทำอะไรก็ไม่สำเร็จสักทีผมอยากจะบอกคุณนะครับว่าอันที่จริงแล้วมันไม่ใช่เลยเว้ยคุณแค่ไม่รู้สิ่งเหล่านี้ครับซึ่งถ้าคุณรู้คุณก็จะมีโอกาสประสบความสำเร็จได้เยอะขึ้นแน่นอนและผมเชื่ออย่างสุดหัวใจเลยว่ามันจะเปลี่ยนแปลงชีวิตคุณไปอย่างแน่นอนครับและที่สำคัญคือคุณไม่ต้องไปรอถึงปี สองพันยี่สิบห้า หรือปีหน้านะครับคุณทำมันตั้งแต่วันนี้เลยครับดูวิดีโอนี้จบปุ๊บเอาไปทำเลยนะครับและให้มันออกดอกออกผลเลยผลลัพธ์มันออกตอนปี สองพันยี่สิบห้า ไปเลยทำตาม process ขั้นตอนเหล่านี้ผมการันตีครับว่าคุณจะมีชีวิตที่ดีขึ้นและมีความสำเร็จที่เกิดขึ้นในชีวิตคุณอย่างแน่นอนครับนั่นคือสิ่งที่ผมเรียกคำว่า วินัยครับ วินัยที่หนึ่งครับคือวินัยแห่งการพัฒนาตัวเองครับคำว่าวินัยแห่งการพัฒนาตัวเองในที่นี้คือเราต้องเป็นคนที่ขยันที่จะเรียนรู้ครับพยายามหาความรู้เข้าตัวเองเสมอครับในทุกๆวันครับผมจะเชียร์คุณว่าให้คุณลองหาความรู้ใหม่ๆเสมอเลยนะไม่ว่าคุณอยากจะรู้เรื่องอะไรคุณกำลังศึกษาเรื่องอะไรคุณกำลังโฟกัสเรื่องอะไรให้คุณทุ่มความสนใจทั้งหมดไปที่เรื่องนั้นครับและเรียนรู้ครับไม่ว่าจะเป็นหนังสืออ่า YouTube ไป take course หรือว่าแบบฟังพอดแคสต์อะไรก็ตามครับทุกอย่างที่คุณสามารถเรียนรู้ได้แนะนำว่าให้คุณพัฒนาตัวเองทุกๆวันครับถ้าแบบนี้ซ้ำๆย้ำๆซ้ำๆย้ำๆเป็นเวลานานๆครับและเมื่อคุณทำแบบนี้ใช่ไหมครับมันไม่ได้เพียงแต่ทำให้คุณเป็นคนที่เก่งขึ้นนะครับมันไม่ได้เพียงแต่ทำให้คุณมีโอกาสประสบความสำเร็จมากขึ้นนะครับแต่คุณจะกลายเป็นคนที่มองเห็นโอกาสได้ง่ายขึ้นครับคุณเวลาเจอปัญหาอะไรคุณจะสามารถแก้ปัญหาได้ดีขึ้นครับต่อมาคือคุณจะฉลาดขึ้นทันทีและคุณจะกลายเป็นคนที่มีสัญชาตญาณอะไรบางอย่างที่คล้ายคนสำเร็จครับซึ่งสิ่งนี้มันไม่มีสอนในโรงเรียนนะครับและมันไม่มีทางที่จะเจอเลยครับจนกว่าคุณจะพัฒนาตัวเองมาถึงจุดที่คุณมั่นใจแล้วว่าความรู้ที่คุณดูหรือว่าคุณที่หามาครับมันเยอะมากจริงๆและที่สำคัญคือความรู้เหล่านั้นคุณต้องเอาไปลงมือใช้มันจริงนะครับไม่ใช่แค่เรียนรู้อย่างเดียวไอ้วินัยเนี้ยจะไม่เกิดผลเลยถ้าวันนี้คุณเอาแต่เรียนรู้เรียนรู้เรียนรู้แต่ไม่ลงมือทำและมันจะไม่เกิดผลเลยถ้าวันนี้คุณเรียนวันนึงหยุดวันต่อไปเรียนแล้วก็หยุด key ของมันคือ consistency หรือว่าความสม่ำเสมอครับคุณต้องทำแบบนี้ให้ได้นานๆครับคุณต้องเรียนรู้พัฒนาตัวเองเสมอครับจำไว้เลยครับทุกๆวันคุณต้องมีการเรียนรู้เสมอคุณต้องมีการพัฒนาตัวเองเสมอเพื่อให้มันเป็นองค์ประกอบหรือจิ๊กซอว์ครับที่จะต่อกันให้กลายเป็นคุณในเวอร์ชันที่เป็น the best version ที่สุดอันนี้คือสิ่งสำคัญครับและวินัยที่สองครับคือวินัยแห่งการโฟกัสครับข้อผิดพลาดของคนส่วนใหญ่นะครับที่พอเรียนรู้หรือพัฒนาตัวเองมาถึงจุดหนึ่งปุ๊บชอบติดตรงนี้คือขาดโฟกัสครับการขาดโฟกัสหรือว่าพยายามทำทุกๆเรื่องครับผมจะบอกคุณว่ามันไม่ใช่เรื่องที่ดีเลยนะครับหลายคนอาจจะมองว่าเฮ้ยมันก็เป็นเรื่องที่ดีไหมอ่ะเราทำหลายๆอย่างในเวลาเดียวกันมันจะได้ประหยัดเวลาไงมันจะได้ short เวลาลงผมก็เคยคิดแบบนั้นผมพูดตามตรงผมเคยคิดแบบนั้นสุดท้ายมันไม่ได้ทำให้ผมไปได้ไวขึ้นเลยด้วยซ้ำมันเสียเวลามากๆเลยอยากจะให้แบบจำเป็น mindset ไว้เลยนะครับว่า ทำหลายอย่างเท่ากับไม่โฟกัสครับ เพราะคำว่าโฟกัสไม่มีอยู่ในพจนานุกรมของคนที่ทำอะไรหลายๆอย่างครับ เรื่องนี้สำคัญมาก ถ้าวันนี้คุณพัฒนาตัวเองมาจุดหนึ่งแล้ว คุณจะเริ่มเห็นครับว่าอะไรคือสิ่งที่คุณต้องการจริงๆ ใจคุณเรียกร้องอะไร คุณโฟกัสพุ่งไปที่นั่นเลยครับ คุณเห็นอันที่หนึ่งมุ่งไปที่หนึ่งครับ พอทำจุดหนึ่งทำได้ success แล้วอันที่สองมุ่งต่อทำอันที่สามมุ่งต่อทำแบบนี้จนครบ loop ครับทำไปเรื่อยๆทำไปเรื่อยๆทำไปเรื่อยๆจนมันถึงจุดที่คุณมั่นใจหรือกล้าพูดได้เต็มปากว่าอันนี้แหละคือทำมันสำเร็จแล้ว ถ้าคุณขาดโฟกัส คุณจะไม่สามารถทำมันได้ออกมาอย่างดีครับ การโฟกัสไม่ได้เพียงแต่ทำให้คุณไปได้ไวขึ้นนะครับ สิ่งที่คุณจะได้คืออ่ะแน่นอนเอาไวขึ้น สอง คือคุณภาพที่ดีมากๆ และ สาม คือคุณจะกลายเป็นคนที่มีอุปนิสัยแบบคนสำเร็จครับ คือคนที่โฟกัสครับ และผมอยากจะ challenge เลยครับว่าอยากให้ลอง deep work ทุกๆวันครับ วันละหนึ่งชั่วโมง วันละสองชั่วโมง สามชั่วโมง สี่ชั่วโมง แล้วแต่คุณสะดวก คุณอาจจะเริ่มต้นวันที่หนึ่งชั่วโมงก่อนก็ได้ครับ คุณอาจจะมีงานประจำที่ต้องไปทำกลับมาลองเริ่ม deep work กับตัวเองคำว่า deep work ไม่จำเป็นต้องทำงานเดียวนะครับ แต่มันคือการที่คุณอาจจะมุ่งไปที่การพัฒนาตัวเองในเรื่องที่คุณสนใจ หรือเรื่องที่คุณกำลังโฟกัสอยู่ อะไรก็ตามครับ ลองเริ่ม deep work หนึ่งชั่วโมงดู ตัดโซเชียลมีเดียตัดทุกๆสิ่งทุกๆอย่างออกไปเลย และใช้เวลาหนึ่งชั่วโมงหรือหกสิบนาทีนั้นให้คุ้มค่าที่สุดครับ และเมื่อคุณเริ่มมี gap เวลาที่เยอะขึ้นให้เริ่มเพิ่มไปเรื่อยๆครับ มากสุดนะครับ ประมาณ ห้าถึงหก ชั่วโมงต่อวัน ถ้าคุณทำได้นะ มันจะเป็นช่วงเวลาที่ทำให้คุณสามารถ exponential ในชีวิตคุณได้มหาศาลเลย และนี่คือสิ่งที่สำคัญครับ วินัยข้อที่สามครับ คือวินัยแห่งการทำไม่หยุดครับ อุปนิสัยที่คนสำเร็จมีเหมือนกันหมดทุกๆคนเลยนะ คุณลองไปดูบนโลกใบนี้เลยครับ คือนิสัยคือทำไม่หยุดครับ จนกว่ามันจะถึงเป้าหมาย เขาใช้คอนเซปต์นี้เลยครับ ลอง ผิดพลาด เรียนรู้ แล้วก็แก้ไขปรับปรุงครับ แล้วก็ลองใหม่ แล้วก็พลาดใหม่ แล้วก็เรียนรู้ใหม่ แล้วก็แก้ไขปรับปรุงใหม่ แล้วก็ลองเป็น loop อย่างนี้ไปเรื่อยๆครับ คุณจะเห็นเลยครับว่าไม่มีคนสำเร็จคนไหนบนโลกใบนี้ครับที่ไม่ทำ loop นี้ ทุกคนทำไม่หยุดครับ ลองผิดพลาดเรียนรู้แก้ไขปรับปรุงวนอยู่อย่างเงี้ยไปเรื่อยๆเรื่อยๆจนเขาถึงเป้าหมายหรือความสำเร็จที่เขาต้องการครับ สิ่งที่ผมกำลังจะบอกคุณคือทำไปครับทำไปจนกว่ามันจะออกผลครับจำสมการนี้ไว้ให้ดีนะครับ เมื่อคุณลองคุณจะพลาด คุณต้องเรียนรู้ครับ เพื่อที่จะหาวิธีแก้ไขและปรับปรุง แล้วก็ไปลองใหม่ แล้วก็ผิดพลาดอีก แล้วก็เรียนรู้ใหม่ แล้วก็หาวิธีแก้ไขและปรับปรุง ลูปเนี้ยทำไปเรื่อยๆทำไปเรื่อยๆทำไปเรื่อยๆ จนคุณจะสังเกตตัวเองแล้วว่าคุณเริ่มเข้าใกล้เป้าหมายทีละนิดทีละนิดทีละนิดครับ จนเมื่อถึงวันหนึ่งคุณจะโคตรรู้สึกดีกับตัวเองเลยครับว่ากูมาไกลขนาดนี้เลยเหรอวะ ชีวิตเรามาไกลขนาดนี้เลยเหรอวะ แค่ลูปลูปเดียว แค่คีย์คำคำเดียวเลยครับ คือทำไม่หยุด แค่นี้เลยครับ จะทำให้คุณเข้าใกล้เป้าหมายขึ้นแน่นอน แล้ววินัยข้อที่สี่ครับคือวินัยแห่งการหยุดทำข้อนี้อาจจะย้อนแย้งกับข้อที่แล้วหน่อยนะครับว่าอ้าวอันนั้นบอกให้ทำไม่หยุดอยู่ดีๆให้หยุดทำเฉยเลยว่ะการทำไม่หยุดเป็นสิ่งที่ดีครับผมพูดตรงๆว่ามันดีมากและการหยุดทำเป็นสิ่งที่โคตรดีครับที่น้อยคนมากที่จะทำตามได้คำว่าหยุดทำในที่นี้คือการที่คุณเริ่ม set up เวลาให้กับคุณครับว่าในหนึ่งวันคุณจะแบ่งกิจวัตรของคุณหรือว่าแบ่งช่วง deep work ของคุณนานแค่ไหนครับที่คุณจะมาทุ่มหรือโฟกัสให้กับมันครับยกตัวอย่างนะผมจะทำงานวันละห้าชั่วโมงพอผมจะไม่ทำเกินกว่านี้แล้วผมจะไปทำอย่างอื่นแล้วอ่ะไปดูหนังไป ออกกำลังกายไปเล่นบาสไปฟิตเนสนะครับอะไรก็ตามแต่ครับวินัยข้อนี้สำคัญมากคือการที่หยุดทำให้เป็นครับหลายคนบ้าทำบ้าระห่ำทำจนทำร้ายและทรมานตัวเองมากๆและไม่หยุดทำสักทีครับและก็มาบ่นกับตัวเองว่าทำไมเราไปได้ช้าจังวะทำไมเราไม่ถึงเป้าหมายทีวะเพราะเหตุผลเดียวครับการไม่หยุดทำอะไรหรือฝืนทำอะไรไปจนพยายามทำให้มันถึงครับมันไม่มีประสิทธิภาพมากพอที่จะทำให้คุณไปถึงเป้าหมายได้ฉะนั้นวินัยการหยุดทำนั้นสำคัญมากครับคือการที่คุณเริ่มตั้งแล้วว่าวันนี้เราทำงานห้าชั่วโมงถ้าถึงห้าชั่วโมงปุ๊บคัดครับต้องหยุดให้เป็นครับคุณต้องหยุดและชัดเจนให้ได้ครับว่าเมื่อครบเวลาคุณต้องตัดให้จบครับอันนี้คือวินัยของการหยุดทำครับที่หลายหลายคนมองข้ามมันไปครับเพราะเมื่อไหร่ที่เวลามันหมดลงคุณต้องหยุดให้เป็นครับและหลังจากนั้นมันคือเวลาของการคืนความเป็นคนหรือมนุษย์ให้กับคุณครับเหตุผลมันง่ายมากครับเมื่อคุณเริ่มมีเวลาให้กับตัวเองมากขึ้นที่ไม่ใช่ทุ่มเทเพื่อความสำเร็จนะครับคุณจะเริ่มมีความสุขมากขึ้นมันดีต่อใจคุณครับเพราะคุณได้มีเวลาไปทำตัวไร้สาระบ้างได้นั่งเล่นเกมบ้างได้นั่งดูหนังบ้างได้นั่งไปออกกำลังกายบ้างได้ไปเจอเพื่อนบ้างสังสรรค์บ้างแต่ไม่ใช่สังสรรค์ในปาร์ตี้ทั้งวันทั้งคืนแบบไม่เอาอะไรนะฮะความหมายของผมคือแค่ช่วงเวลาหนึ่งเมื่อคุณได้รับสิ่งเหล่านี้แล้วมันจะดีต่อใจคุณมากครับและเมื่อมันดีต่อใจคุณอารมณ์คุณก็จะดีครับเมื่ออารมณ์ดีความคิดคุณก็จะดีครับสุดท้ายความคิดดีการกระทำก็ดีครับและมันจะแปลเปลี่ยนมาเป็นผลลัพธ์ที่ดีในชีวิตของคุณครับผมอยากจะพูดคำนี้เลยนะว่าอย่าบ้าทรมานตัวเองให้เยอะมากครับคำว่าอย่าบ้าทรมานในที่นี้คืออย่าเอาแต่ทุ่มอ่ะอย่าเอาแต่แบบถวายหัวให้ความสำเร็จขนาดนั้นผมอยากจะบอกคุณว่าคุณก็คือคนเหมือนกันนะครับ balance ความสุขกับความสำเร็จให้ดีครับไม่ใช่ work life balance นะครับ balance ความสุขกับความสำเร็จให้ดีนี่คือสิ่งที่ผมกำลังจะสื่อครับ work life balance ผมไม่เชื่ออยู่แล้วผมว่ามันไร้ balance แน่นอนแต่สิ่งที่ผมกำลังจะสื่อคือคุณต้องเลือกหยุดให้เป็นครับว่าเวลาไหนที่คุณจะเริ่มคืนเวลาให้กับความสุขตัวเองเวลาไหนที่คุณจะโฟกัสและทุ่มเทกับธุรกิจหรือว่าความสำเร็จของคุณและเมื่อนั้นแหละครับคุณจะค้นพบว่ามันจะไปได้ไวกว่าเดิมหลายเท่าเลยครับวินัยข้อที่ห้าครับคือวินัยแห่งการตัดสินใจครับคำนี้ง่ายๆเลยครับตัดสินใจคือคุณต้องตัดสินใจเลือกสิ่งที่ดีให้กับชีวิตตัวเองครับและตัดสิ่งที่แย่ๆออกจากชีวิตคุณครับหนึ่งประโยคที่ผมชอบมากๆครับและมักจะบอกกับคนรอบตัวผมเสมอคือ say yes ให้น้อยลงและ say no ให้เยอะขึ้นครับการ say yes จะเกิดขึ้นกรณีเดียวคือการ say yes และทำให้คุณมีชีวิตที่ดีขึ้นเท่านั้นครับถ้าการ say yes ไหนไม่ทำให้คุณมีชีวิตที่ดีขึ้นตัดทิ้งไปครับจบลืมเลิกคุยกับมันอะไรที่ทำให้คุณ say yes และมีชีวิตที่ดีขึ้นทำครับ say yes ไปเลยเช่นไปร่วม community ไหมไปสัมมนาไหมไป networking ไหมอาจจะมีการปาร์ตี้นิดนึงแต่มันคือการ networking ที่ทำให้คุณมี connection มากขึ้นถ้ามัน say yes แล้วมันทำให้คุณมีชีวิตที่ดีขึ้นได้ผมอยากให้คุณ say yes ครับแต่ถ้าไม่ใช่ say no ให้หมดจำไว้เลยว่า say no ให้หมดและเอาเวลามาโฟกัสข้อทั้งหมดเนี่ยครับในทุกๆวันในทุกๆวันแล้วผมจะมีสรุปตอนท้ายให้ฟังว่าทำไมและที่สำคัญครับในทุกๆวันคุณต้องตัดสินใจทำอะไรบางอย่างที่มันอยู่นอก comfort zone ตัวเองครับบางอย่างที่รู้สึกมันยากบางอย่างที่รู้สึกว่าใจไม่เอาอ่ะหรือบางอย่างที่มันรู้สึกว่าเราแบบไม่ไหวจริงๆว่ะหรือว่าเชื่อว่ามันเป็นไปไม่ได้ให้ลองทำสิ่งนั้นเสมอครับ เช่น ปกติเป็นคนที่ไม่ค่อยเดินขึ้นบันไดบนตึก ลองเดินขึ้นดูครับ ปกติเป็นคนที่แบบสั่ง Grab อย่างเดียว ลองออกไปทานข้าวนอกบ้านดูครับ หรือปกติเป็นคนที่ไม่ชอบอ่านหนังสือหรือชอบฟังพอดแคสต์ลองอ่านหนังสือดูครับทำอะไรอย่างเงี้ยในสิ่งที่ยากทุกๆวันทุกๆวันทุกๆวันครับ เพื่อฝึกให้เป็นอุปนิสัยของคุณครับ ไม่ได้เพื่อทำให้คุณเก่งขึ้น หรือทำให้คุณแบบโอ้กลายเป็นคนที่ขยันขึ้นนะเดินขึ้นบันไดไม่ใช่ครับ ผมต้องการให้คุณยืด comfort zone ตัวเองออก และ พอคุณยืดออกจนเป็นอุปนิสัยแล้วครับ เมื่อไหร่ที่คุณเจอความท้าทายในการที่จะล่าความสำเร็จครับ มันจะยืดออกได้เรื่อยๆครับ และคุณจะยืดหยุ่นกับมันมาก และคุณจะไม่กลัวไม่กังวลไม่มโนไปเองเลย และนี่คืออุปนิสัยที่ดีมากๆที่ผมกำลังฝึกเช่นกัน และเชียร์มากๆครับว่าอยากให้คุณฝึกเหมือนกัน วินัยข้อที่ หก ครับ คือวินัยแห่งการรักตัวเองครับ สิ่งที่ผมอยากจะบอกพวกคุณทุกๆคนนะครับที่กำลังดูวิดีโอมาถึงตอนนี้นะครับ ผมเชื่อแหละว่าพวกคุณมีเจตนาที่ดีนะครับ และคุณโคตรมีไฟในการที่อยากจะสำเร็จจริงๆ ผมอยากจะบอกคุณว่าวันนี้ครับคุณต้องหันมารักตัวเองให้มากขึ้นนะครับ และดูแลตัวเองให้มากขึ้นจริงๆ ผมอยากจะเล่าหนึ่งเรื่องครับ ผมชอบมากเลยนะที่คุณปู่วอร์เรน บัฟเฟตต์บอกไว้ก็คือ ร่างกายของเราอ่ะ มันเปรียบเสมือนรถหนึ่งคันนะครับ ที่ คิดง่ายๆถ้าวันนี้คุณเกิดมาแล้วมีรถแค่คันเดียวอะ ตั้งแต่เกิดจนตายอะคุณจะดูแลรถคันนั้นมันดีป่ะ ก็คงจะดีมากๆถูกต้องไหมครับ สิ่งที่ผมกำลังจะสื่อหรือคุณปู่กำลังจะสื่อคือ ร่างกายของเราคือรถคันนั้นครับถ้าวันนี้คุณไม่หันมา take care หรือว่าไม่หันมาดูแลร่างกายคุณเลยผมจะบอกว่ามันมีวันพังนะครับ มันมีวันที่มันเสื่อมสภาพนะครับแล้วมันไม่ใช่สิ่งที่ดีเลยเว้ย คุณคิดสภาพดูนะครับอายุศูนย์ถึงสามสิบคุณมีรถที่แข็งแรงรถที่ดีมากรถที่ perfect ทุกอย่างและสามสิบถึงหนึ่งร้อยอ่ะ คุณมีแต่รถที่ห่วยแตกที่พาคุณขับเคลื่อนไปไหนก็ช้าเลยคุณคิดว่าคุณจะมีความสุขไหมครับสิ่งนี้กำลังจะบอกคือ หันมารักตัวเองให้เป็นครับ กินอาหารดีๆบ้าง หันมาออกกำลังกายบ้าง หรือแม้กระทั่งแบบ เสพสื่อดีๆหรือสื่อที่มีคุณภาพกับสมองหรือว่าความคิดของคุณบ้างอะไรที่มัน toxic ดราม่าหรืออะไรพวกนั้นเอาออกไปในชีวิตเลย สิ่งเหล่านี้มันจะทำให้คุณรักตัวเองจริงๆเว้ยการเลือกสื่อแม่งโคตรมีผลเลยคุณรู้ไหมว่า สื่อที่คุณกำลังเสพอยู่ทุกวันนี้มันคือมาจากอัลกอริทึมที่กำลัง push คุณอยู่นะครับ ถ้านี่คุณเสพแต่ดราม่าคุณจะไม่มีทางหลุดออกจาก loop ดราม่าได้นอกจากออกจากแอปครับคิดง่ายๆนะครับว่าอัลกอริทึมมันคิดว่าคุณชอบดราม่ามันก็จะส่งดราม่ามาให้คุณคุณก็จะดูไม่หยุด คุณกำลังทำร้ายตัวเองทางอ้อมนะครับ และถ้าวันนี้คุณรักตัวเองไม่เป็นคุณไม่มีทางเลยที่จะรักความสำเร็จหรือรักใครได้ครับ อันนี้คือคีย์สำคัญอยู่ที่เราแล้วครับว่าจะดูแลมันดีแค่ไหนถ้าเราดูแลมันดีถ้าเราใส่ใจมันมากพอมันจะอยู่กับเราไปอีกนานครับ และถ้าเราป่วย เราจะเอาแรงไหนไปหาเงินครับถ้าเราป่วยเราจะเอาแรงไหนไปตามล่าความสำเร็จครับ แบ่งเวลาหันมาดูแลตัวเองและรักตัวเองมากขึ้นครับ นี่คือคีย์สำคัญที่ผมได้เรียนรู้ในปีนี้เลยและวินัยข้อที่เจ็ดครับคือวินัยแห่งการนอน <laughs> ตลกวะ อันนี้คือสิ่งที่ผมได้เข้าใจและได้เรียนรู้จริงๆเลยว่าการนอนโคตรสำคัญครับ โคตรสำคัญและส่งผลต่อความสำเร็จของคุณมากๆครับกฎเหล็กของผมในตอนนี้เลยครับผมจะบอกทุกคนเสมอและตัวผมเองเสมอว่าผมจะนอนให้ไม่ต่ำกว่า เจ็ดถึงแปด ชั่วโมงเท่านั้นถ้าสมมุติว่า ผมนอนดึกนอนตีสองและปกติผมตื่นประมาณ เจ็ดแปดโมงแล้วถ้าวันนั้นผมรู้ตัวผมนอนไม่พอผมจะเลทไปเลยครับจะต้องตื่นเก้าโมงตื่นสิบโมงตื่นสิบเอ็ดโมงผมก็โอเค เพื่อทำให้ผมได้นอนพักให้เต็มที่ครับแล้วก็จะปรับนิสัยตัวเองให้นอนให้เป็นเวลาครับเช่นเที่ยงคืนคือนอนจบอันนี้คือสิ่งสำคัญมากร่างกายคุณคุณต้องดูแลให้ดีครับการนอนแม่งส่งผลหลายอย่างมากอย่างแรกคือแบบ state หรือภาวะอารมณ์ของคุณอะที่มันจะไม่แปรปรวนแล้วคุณจะอารมณ์ดีทั้งวันอะอันต่อมาคือ performance ในการทำงานหรือการ deep work ของคุณครับส่งผลมากๆนะเว้ยถ้าวันนี้คุณไม่สามารถนอนได้เต็มที่ performance มันก็ไม่ดีคิดง่ายๆนะเว้ยอารมณ์แปรปรวน performance ไม่ดีแล้วคุณจะมาทุ่ม deep work ทำไม เพราะในเมื่อผลลัพธ์มันออกมาไม่ดีอยู่แล้วถูกป่ะสู้เอาเวลาไปนอนให้มันครบก่อนแล้วค่อยหันมาโฟกัสงานค่อย deep work และให้มันออกมามีผลลัพธ์ที่ดีคุณว่าแบบนี้มันดีกว่าปะล่ะครับฉะนั้นใส่ใจมากๆเรื่องการนอนในทุกๆวันทุกๆวันทุกๆวันบังคับตัวเองให้นอนให้ได้ถ้ารู้ตัวว่าต้องตื่นเช้าก็นอนให้เร็วครับตัดโซเชียลมีเดียออกไปตัดทุกคนออกไปรอบตัวออกไปให้หมดก่อน ช่วงนี้คือช่วงเวลาที่คุณต้องมาหันมาโฟกัสตัวเอง นี่คือสิ่งสำคัญมากๆและเหตุผลทั้งหมดทั้งมวลที่ผมให้คุณทำทั้งเจ็ดวินัยนี้ครับมันลำและมันรวมมาเป็นข้อเดียวครับคือวินัยข้อที่แปดครับคือวินัยแห่งการทำสม่ำเสมอครับหนึ่งถึงแปดนี้ผมจะเรียกมันว่า bulking growth นี่คือคำเรียกผมเองนะครับผมชอบบอกคนอื่นเสมอว่าเฮ้ยเวลามีคนนัดผมไปไหนพี่พี่ไปนี่ไหมครับอ๋อไม่ไปช่วงนี้ bulking อยู่สายผู้ชายจะเข้าใจคำว่า bulking คือการเพิ่มกล้ามใช่ไหมแต่สำหรับผมคือ bulking growth หมายถึงว่ากำลังพัฒนาอะไรบางอย่าง ในสมองหรือธุรกิจหรือความสำเร็จหรือว่าวินัยนิสัยอะไรบางอย่างครับแล้วแบบตัดไม่ใช่ตัดขาดขนาดนั้นผมจะอยู่กับแค่กลุ่มหรือที่แบบเป็น community ผมนะแต่ไอ้ส่วนอื่นๆบนโลกที่เหลือครับที่มันแย่ๆกับผมผมจะตัดทิ้งไปหมดเลยอะไรที่ไม่ทำให้ผมมีความสุขขึ้นไม่ทำให้ผมมีชีวิตที่ดีขึ้นผมจะไม่เอาเลยช่วงเวลานี้ถามว่าทำนานแค่ไหนผมทำจนกว่าจะถึงเป้าหมายครับอาจจะแบบหกเดือนไหมปีนึงไหมสามเดือนไหมหรือบางคนอาจจะลองหนึ่งเดือนไหมแล้วแต่คุณครับผมจะบอกว่าให้ทำเป็นนิสัยครับทำจนมันกลายเป็นสันดานของคุณเลยอ่ะมัน beyond ยิ่งกว่านิสัยคือสันดานเว้ยจริงๆมันกลายเป็นเขาเรียกไงสัญชาตญาณของเราก็ได้นะ <laughs> จะบอกคุณว่ามันจะทำให้คุณสำเร็จได้ไวขึ้นจริงๆแล้วมันจะทำให้คุณมีความสุขกับชีวิตโคตรๆแล้วชีวิตคุณจะดีขึ้นจริงๆครับถ้าคุณทำแปดข้อนี้ครบอันนี้คือสิ่งที่ผมได้ทำมาตลอดและผมกำลังทำอยู่ครับช่วงนี้ผม bulking ความรู้ผมมากขึ้นผมก็ไปซื้อหนังสือมาเพิ่งไปซื้อมาอีกประมาณ หกเจ็ดเล่มซึ่งคุณดูข้างหลังผมดิเนี่ย shelf ข้างหลังผมเนี่ย หนังสือบานตะไทยเลยเนี่ยคุณเห็นไหมแต่ผมก็ยังซื้อมาอีกไปลงคอร์สเรียนออนไลน์แล้วก็หาความรู้ ไปเรียนคอร์สซ้ำของผมที่เคยเรียน ไปคุยกับคนอื่นๆ ที่เก่งกว่าผม มีรายได้มากกว่าผม ผมทำทั้งหมดนี้เพื่ออะไรครับ เหตุผลเดียวคือผมต้องการ drive จากจุดหนึ่งไปอีกจุดหนึ่งแล้วถ้าผมไม่ bucking growth ผมจะไม่มีทางไปถึงจุดนั้นได้ และนี่คือสิ่งที่คุณจำเป็นต้องทำ ถ้าคุณต้องการที่จะ success มากขึ้น อยากจะยกระดับคุณภาพชีวิตตัวเองมากขึ้น และผมเชียร์สุดใจเลยครับว่าอยากให้คุณทำจริงๆนะครับ ถ้าคุณรักตัวเองจริงๆ ถ้าคุณอยากจะสำเร็จจริงๆ คุณต้องทำครับ จะกี่เดือน อันนี้อยู่ที่คุณเลย จะ สาม เดือนไหม จะ หก เดือนไหม หนึ่ง ปีไหม แล้วแต่คุณทำให้มันกลายเป็นสันดานคุณนะครับ และคุณจะโคตรเข้าใจเลยว่าทำไมสิ่งนี้ถึงได้ผลแล้ว work มากๆวันที่คุณสำเร็จ คุณจะมองกลับมาแล้วขอบคุณตัวเองว่าวันนั้นคุณได้เริ่มต้นมันจริงๆ อันนี้คือ key success ของผมเองที่ผมได้มาแชร์ให้คุณฟัง และนี่แหละครับคือ key ลัดและทางลัดหรือ shortcut ที่ผมจะบอกคุณได้ครับ แต่ทั้งหมดทั้งมวลครับ ต่อให้คุณจะพยายาม bucking growth เท่าไหร่ก็ตาม แต่ถ้าขาดสิ่งนี้ไปคุณจะไม่มีทางถึงเป้าหมายครับ นั่นคือการ setting หรือตั้งค่าเป้าหมายตัวเองครับ ฉะนั้นไปเลือกเป้าหมายให้ดี ไปวางเป้าหมายให้ดีครับ และเริ่มทำแบบนี้ทั้ง loop แปด ข้อ จนตั้งแต่วันนี้จนถึงเป้าหมายของคุณครับ ให้ปี สองพันยี่สิบห้า เป็นปีที่ผลลัพธ์คุณออกมหากาพย์ออกแบบมาเยอะๆที่สุดเลย ผมอยากจะเห็นครับว่า หนึ่ง ปีหลังจากนี้คุณจะเปลี่ยนแปลงชีวิตคุณได้แค่ไหน และผมจะคอยเป็นกำลังใจให้กับคุณอยู่ห่างๆนะครับ ขอให้ทุกเส้นทางหลังจากนี้ของคุณทุ่มเทอุทิศเพื่อมัน เอา แปด ข้อนี้ไปใช้จนถึงเป้าหมายครับ และส่งต่อคุณค่าเหล่านี้ให้กับคนอื่นอีกมากมายครับ และไปยกระดับชีวิตของคนรอบตัวไปด้วยกันครับ